สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ้ขาวเซโน Channel เหมือนเดิม ที่ผมเติมมาเจอคนดังกับพี่น้อง เป็นแฟนคลับมาตั้งโดนตั้งนาน ตัวจริงพันหล่อขอกอดในระบาดหนึ่งโอ้ย
เข้าใจเด้อ ขอขอบ
เพิ่นมาแต่เวียงเพิ่นไปเที่ยวเวียดนามมาเป็นจังได
ม่วนม่วนหลายโดยม่วนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเด้อก่อนสิไปเวียดนาม
มวนแหง
หรือว่าไปปากเซหรือว่าจะเข้าสะหวันนะเขต อย่าลืมมาแวะห้านนี้เด้อห้านเพิ่น
หันเจ้ขาวหันไปไก่
ห้านเจ๊ขาวคนงามสาวหน้ามนต์คนละลมดีสาวปิ้งไก่เซโน
จืนจืน
ที่จะกินปิ้งไก่คิดถึงเฮาเด้อได้ขาวคนงาม ปิ้งไก่เซโนเด้อขอฝากเนื้อฝากโตในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านไก่เป็นแซ่บหลายสุพักกะแซ่บตำบักหุ่งกะแซ่บเด้อขอฝากในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจทุกท่านในเมื่อที่ว่ามาเยี่ยมสาวเซโนแล้วก็ขอไว้ใจให้พรเพื่อจงมีสุขภาพเข้มแข็ง
สาธุ
ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่อย่ามีคอยเงินไหลนองทองไหลมากินบบกจกอย่าแห้งเด้อฮัลโหลของเงินบาททางการขอได้เงิน ยู เอส โซลาลิ้นมวยภาษีพรคิดฮอดแต่กอดบ่ได้แต่ขอไปตายไว้ไทยอยู่ในใจเสมอครับผมฝนตกยังฮู้เอื้อนก็วันเดือนยังฮู้อิ่มบ่บ่ค่อยหักสาวเซโนบ่มีมือสิอิ่มเป็นหลงทางยังหาเจอแต่หลงเธอไม่มีทางพรใดประเสริฐจงเกิดแก่ทานเด้อชินวัชวริตามังรสตุสัพพทาจิกโตหังพุทโธนะโมพุทธายะปรวีคงคาพระภูมิเทวาคมิหังสุขสมหวังทุกประการ เฮ็ดหยังก็สมมักสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้ออย่าลืมเด้อฮ้านปิ้งไก่เซโนเจ้ขาวคนงาม สาวหน้ามนต์คนล้มดี หมูกระทะอาจจะเจอเนื้อย่าง
โอ้
ถ้าสาวขาวมานั่งข้างๆ อาจจะเจอเนื้อคู่ครับผม
โอ้ love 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 เนี่ย
ขอขอบใจเด้อขอขอบใจในการกดไลค์กดแชร์เด้อ กดหนึ่งไลค์ขอหนึ่งรวย กดรัวๆขอรวยๆฝากติดตามช่องเพิ่นในเด้อ
ช่องเจ้ขาวเซโน Channel
โดยแซ่บหลายแล้วก็เจ้าของก็ใจดีน่าฮักอีกเนาะ มาเห็นแล้วก็แลกฮักเลยสาวเซโน
แรกหักแรกหัก
<laughs> เด้อก็ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ ถ้าคือว่าท่านใดที่ว่ามาบ่ฮอดจอดบ่ถึงเขาจะพิมพ์พิมพ์ท้ายเบอร์ไว้ข้างลุ่มให้ ให้พวกท่านที่ว่ามาแวะมากายเด้อกลับมาแวะทางห้านเฮา
โดย
อ่าสาวเอ่อเอื้อขาวคนงามใจดี ใจดีแล้วก็ยังบริการดีอีก อาหารก็แซ่บอีก
โอ้ย แซ่บแห้งบ่แซ่บแห้งต้องกินให้เบิ่งก่อนกินอีอิ่มแล้วกันต้องกินอีกให้เบิ่ง
โดย คือเบิ่งแต่ว่าไก่เป็นโตนะยังกินจนเบิด ผู้เดียว
ผู้เดียวเนาะ
เออแล้วก็เข้าอีกไอ้นี่เข้าเพิ่นเอามาให้สองกระติบ เป็นสองกระติบเลยแซ่บหลายเนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออ่าของเพิ่นนี่แม่นเป็นแจวเด้อ
เป็นเจลเนาะ
แจวนี่มันแจวน้ำผักบ่หรือว่าเป็นแจว
เป็นเจลเขาเอิ้นเจลหยังก็เต็บ มันเป็นเจลบองอะไร
แจวบองเซโนเลยบ่เอ้ย
โดยเป็นสูตรของห้านเขาเอง
แซ่บหลายเด้อแซ่บแซ่บหลายเนาะถ้าถ้าว่าท่านใดที่ได้มาห้านเพิ่นนี่มาซีมึงเด้อแจวนะแซ่บหลายถึงเครื่องเนาะแล้วก็ไก่เพิ่นก็เป็นไก่
ไก่ลาดไก่พื้นบ้าน
ไก่อ่าไก่ลาดแท้ๆเลยไก่พื้นบ้านเนาะสดๆร้อนๆใหม่ๆทุกมื้อเลยก็ฝากอ้อมอกอ้อมใจเด้ออ้อมกอดที่ว่าไปแวะมาไก่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรมาหาเพิ่นโทรจองก่อนเนาะ
โดยที่
สาวขาวคนงามสาวหน้ามนต์คนล้มดีปิ้งไก่ก็แซ่บแซ่บจนห้านเปิดทุกคนเดอะแรปเปอร์นะจนได้หลงไหลเลยจนได้นำมาเซโนวันนี้ได้มาเห็นแล้วก็หลงฮักเลย
โอ้ย มักเพิ่นตอนนี้แหละ
บอกได้เลยว่าอ่าเพิ่นว่า อ่ ฝนตกยังหู้เอื้อนกกเดือนยังหู้อิ่มบ่าบ่ค่อยฮักสาวเซโนสาวขาวบ่มีมือสิ
โอ้ยอุ้ยขอบบอกขอบใจ มาสิเจอกับ ลงหักคนหลอกแบบนี้แหละ
เข้าใจเด้อเข้าใจหลายๆเพิ่นว่าไม่อยากเรียนให้โดดเด้อถ้าไม่อยากโสดให้มาทางนี้ก็ขอฝากซ่องเอื้อยน้องไว้ในเด้อ ติดตามเพิ่นเนาะแล้วก็มาแวเนาะ ผู้ผู้เจ้าของห้างก็ใจดีแล้วก็งามบ่แม่นงามแต่ผู้เดียวได้เบิดห้านอีก
แม่น
อ่าเบิดห้านแม่นแม่นแล้วโทร
ปากหวานแล้วยังหล่ออีกได้เพิ่นบ่ธรรมดาได้เฉพาะสาว สาวลาวเกือบครึ่งประเทศลงหมักเพิ่นอย่างเจ๊ขาวก็ยังเป็น เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยขนาดเจ๊ขาวเป็น กะ ยังเป็น เอฟ ซี เพิ่นยังหมักเพิ่น
โอ้เดินเข้าใจเข้าใจหลายๆท่านได้ไปสะพานทองใต้เนาะห้างเปิดทุกคนเดอะแรปเปอร์ก็ขอฝากเนื้อฝากตัว
โดย ไปแน่นอนไปถูกแน่นอนเพราะได้เฟซกันแล้วอย่าลืมกดหับเฮาเด้อ
โดยกดเลยเดี๋ยวนี้เลยกดรัวๆเลยกดหัวใจพ่อ
แมนแมนว่าเราดีใจแห้งเด้อนี่ฮะปลื้มอยู่นี่ฮะ ปกติเจ๊ขาวบริษัทบันนี่เจ๊ขาวประสันแน่จะเจอคนละอุ้ย โบแมนเค็มเกลือบ่ยันเค็มเกลือ
อ่ะต้องเรียกอะไร
โอ้ยเจอคนหล่ออุ้ย ดมมันเกินดมมัน
ไม่อยากเรียนให้โดดถ้าไม่อยากโสดให้มาทางนี้นะครับผม ห้านปิ้งไก่เซโนเจ๊ขาวเด้อคนงาม
งามแทบ
รักชาติต้องยืนตรงถ้าอยากรักมั่นคงให้ยืนตรงข้างๆเรานะสาวขาวคนงาม งามแท้งามแท้เด้อถ้าอยาก มาเห็นแล้วเราบอกได้เลยว่า งามอีหลีงามและใจดีพร้อม
แม่นบอ
บอแท้เลย
บอแท้บอ
ปัจจุบันนี้ลงไหลแล้วนี่ลงไหล
ลงไหลบอ
ได้ไปแล้วกลับบ้านมาแล้ว
เจ๊ขาวลงไหล ลงไหลเราหลายกว่าเบิ้งหาจับมือมือกระสั่นอยู่นี่ฮะปกติเจ๊ขาวสิเก่งแบบแซวคนอื่นเนี่ยอันนี้ว่ายังโบเป็นแล้ว ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นเห็นน้องบอกว่ายังก็ว่าเพิ่นสิมาเตรียมโตปกติไปร่อนแล้วไปหันไปนี่ว่าสิไปหาแม่ไม่ลาแล้วว่าเจ้าสิมาเอาก็ยังไม่ลงช่องเดียวกัน
แม่นบอก
แม่น
ฝากหาเพิ่นเด้อเพราะว่า
โดยโดย
ติดตามทั้งเดียวเดียวสิติดตามทั้งเพจเพิ่นนำเนอแล้ว
โดยโดย
ฝากในเด้อสาวเซโนคนงามเด้อทุกท่านสาวสวรรค์พ่อหมอ
สาวสวรรค์ถ้าเกิดอยู่ปักเซได้
สาวปักเซบอก
สาวปักเซ
ไงสวรรค์งามเลยเด้อมีกลุ่มเอ้ยไม่ได้ผูกงามๆเลยบอกเลย
รถรถอยู่ตรงนี้แหละ
แรกอย่างสงบตกอย่างเยือกเย็นตอแหลเมื่อฉันเป็นเพราะฉันเป็นสาวไฮโซ ผู้ชายก็เปรียบเหมือนงูพิษถ้าผู้หญิงอย่างเราไม่ดัดจริตก็หมดสิทธิ์จะเรียกพิษงูแล้ว
อุ้ยอยากอยากเจออยากเจออยากเจอมือจับไม่ปล่อยดูสิมือจับไม่ปล่อยพันหล่อแห้งพ่อแม่พี่นาง
ฝากตัวทาง ยู เอส เอ เด้อแล้วกับประเทศไทยแล้วกับ โอ้ได้ได้ติดได้มามาเห็นคนดังกันได้ไหม
คนดังค่ะบดังสะเพลินเพราะว่าคนติดตามเพลินหลายแสนของห้ามเนี่ยติดตามหลาย
ดังย้อนมาเขาว่าแฮงบ่
แบบเมน เออ มาเจอเพิ่นแล้วอารมณ์ดีแต่เพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีและนิสัยก็ดีแถมหล่อที่สำคัญคือเพิ่นหล่อนี่แหละ
เป็นบ่ เออ
เป็นสาวที่หล่อเป็นผู้ชายเลยแหละ
อ๋อโดย ขอบใจขอบใจหลาย
เห็นเลย นะนี่พวกหลานๆนี่แอบปลื้มอยู่ฮะกล้องแต่ละคนถือไว้อยู่ เนาะกับมานิลา
ๆเออ
มานิลาสาวเกิดวันจันทร์ได้เห็นผ่านๆนี่บอส
มานี่ร้านนี่มากินเนี่ยไปเป็นกะแล่มกินอยู่
อ๋อมานิลาตัวนั้นไม่ได้เป็นมานิลา
เอาล่ะ บ่แม่น
มุกมาอี
มุก
ก มุกมาอีก
เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งเนาะไก่เพิ่นเนาะปิ้งทุกใหม่ทุกมื้อเลยแล้วก็สดทุกมื้อเดี๋ยวเขาสิพามาเบิ่งเนาะไก่เพิ่นน่ะแต่ละมื้อเพิ่นจะเพิ่นจะปิ้งหลายที่สุดเลยแต่ว่าแบบว่าไปเฮาไปเบิ่งตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าฮ้านแล้วเนาะไก่เพิ่นนี่เนาะจะเป็นไก่ประเภทไก่ลาด
แมน ตาครับไปเบิ่งกันเนาะ ไก่ลาด
ไก่ลาดแล้วใหม่สดทุกมื้อเนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเพิ่นมีแก้วที่ว่าเป็นสูตรของเพิ่น
แจ่วแถมได้ตัวนี้เป็นแจ่วแถม
อ่าอันนี้เจลแถมเด้อแล้วแซ่บอีหลีบอกได้เลยว่าถ้ามาห้านนี้นะถ้ามาแถวเซโนถ้าบ่แม่นมาห้านนี่แสดงว่ามาบ่ฮอดเซโนเด้ฮ้านเจ้ขาวคนงามเด้อจังได๋ก็ฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมกอดอีกเทื่อนึงเนาะไก่ของเพิ่นนี่เนาะจะแบบว่านุ่มแล้วก็แบบแห้งดีเนาะแล้วก็แซ่บหลายกินกับข้าวเหนียวเนาะแซ่บคือแจ่วของเพิ่นจะมีเป็นคล้ายๆคือกับแจ่วบองแต่ว่าเวลาเรา
แมน
เวลาเราดมแล้วเนาะมันจะแบบว่ามันจะหอมแบบเผ็ดแห้งที่ว่าเพิ่นคั่วเองเนาะเป็นคือแบบแจ่วบอง
แม่นเพราะเป็นสูตรทางร้านเอง
เป็นเป็นเป็นสูตรเลยเนาะเป็นสูตรต้นตำรับของทางฮ้านเพิ่นเลยแล้วเวลาเรากินเนาะมันจะเป็นแบบกลมกล่อมเลยนะมันจะบ่เผ็ดหลายแล้วก็บ่บ่แบบว่ามันมันเป็นแบบบ่เผ็ดหลายจนเกินไปแล้วก็แบบรสก็บ่บ่จัดจ้านหลายปานใดแต่ว่าพอดีกลมกล่อมเลยเนาะกินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บหลายกินคู่กับไก่นำเด้อตัวนี้เวลาสมมุติว่าเวลาเพิ่นมาแต่ไกลเนาะเพิ่นก็จะปิ้งให้
โดยโดย
ส่วนเฮามักเป็นแบบแห้งแน่บ่แห้งแน่หรือว่าเป็นมักประเภทแบบว่าลักษณะที่ว่าอยากเอาไปปิ้งเองอยู่บ้านเฮาก็สามารถที่ว่าเฮ็ดให้ได้เนาะแต่ว่าก็โทรมาเนาะเดี๋ยวเฮาจะทิมท้ายเบอร์เนาะเฮาจะทิมท้ายเบอร์เลยตัวนี้เราจะเวลาสมมุติว่าอันนี้อ่าแรปเปอร์เนี่ยสั่งตัวหนึ่งเพราะว่าหยังโซเปอร์เฮายังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อ
โดย
เออแล้วเฮาก็เลยต้องสั่งเพราะว่าแล้วสิ่งที่สำคัญเพิ่นกินไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วแซ่บหลายติดใจเพิ่นบอกว่าแรปเปอร์ซื้อให้แน่ตัวหนึ่งก็เลยจัดไปเลยเนาะเป็นตัวใหญ่เลยประมาณเขาเขาจะประมาณเท่าไหร่ก็ขาวประมาณตัวซ้ำนี้ประมาณ
โดย ตัวใหญ่ ตัวนี้ประมาณหกสิบพันกีบ
เขาจะมีราคาประมาณหนึ่ง
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
หกสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็มีหกสิบพันก็เป็นแล้วแต่ขนาด
ห้าสิบพันก็มีค่ะเป็นน้อยสุด
ห้าสิบพันห้าสิบพันก็มีเนาะก็คือแล้วแต่ขนาดจะมีห้าสิบหกสิบแล้วก็แปดสิบแล้วก็อ่ามีฮอดแสนบ่เออขาวมีฮอดบ่มีเนาะไม่ได้สูงสุดพอเพิ่นว่าเอาเลขเก้าเลขเก้านี่หมายถึงว่าเก้าหน้าเก้าหลังเก้าหางเก้ามีเก้าความเจริญเก้าสุขสมหวังทุกประการเนาะ
โดย บ่มีบ่มีโดย <laughs> เก้าหลักเก้าหลัง สาธุสาธุ
ฉะนั้นโดย เพราะว่าพรเนาะพรไหนประเสริฐก็ต้องเกิดแก่ห้างตัวนี้เลยก็คือชินบัญชปริตังรัสตุสภา
สาธุสาธุมา
อิติสุกโตละหังพุทโธนะโมพุทธายะปรวีหงคาพระภูมิเทวาคมยิหังลินมุยเป็นสิริพรคินฮอดตะกอดบ่ได้แต่ขอไปไต่ไทยใจเสมอขอฝากในอ้อมอกอ้อมกอดเด้อสาวเซโนห้าน
โดย
ปิ้งไก่เซโนเจ้ขาวคนงามเด้อ
โดยก็ขอบมกขอบใจเด้อมาเจอแรปเปอร์คนหล่อแล้วค่ะเจ๊ขาวก็จะได้ไลน์เด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊ขาวเซโน
โดย
Channel เนี่ยเด้อ
โดย
บ๊ายบายสบายดีสบายดีโอ้ยเด้อขอบใจ
บ๊ายบายสบาย โดย โดย